สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ไอ้แก๊งนะครับจะพามาทำ เห็ดทอดนะครับหรือว่าเฟรนช์ฟรายเห็ดนะครับจากเห็ดออรินจิเนาะ ไปดูวิธีการทำเลยนะครับ เมนูนี้เพื่อสุขภาพมากๆเลยนะครับอร่อยด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ
และนี่ก็คือเห็ดออรินจินะครับที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ50 บาทนะครับผมและที่ต้องมีนะครับ ผงโกกินะครับผงทอดกรอบโกกิครับซื้อมา18 บาทแล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็ต้องมีไข่ด้วยนะครับใช้ประมาณ2ฟองนะครับทุกคน มาดูกันเลยนะครับวิธีการหั่นนะครับให้มันเป็นชิ้นเฟรนช์ฟรายนะครับนี่เลยครับ อย่าเพิ่งล้างก่อนนะครับก็คือ ให้หั่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปล้างนะครับ หั่นแบนๆแบบนี้นะครับ หั่นแบนๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม แนะนำว่าอย่าทำชิ้นเล็กจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะอ่อนเกินไปนะครับมันจะไม่แข็งแบบสวยเหมือนเฟรนช์ฟรายนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ
ถุงมือ
หั่นไปเรื่อยๆนะครับ
ที่จริงบ่ใส่ก็ได้
ตัดส่วนนี้ออกไปนะครับมันจะแข็งเนาะตัดทิ้งไปเลยนะครับผม ไม่ต้องเสียดายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเฟรนช์ฟรายเนี่ยครับหลังจากที่หั่นเป็นแบนๆแล้วก็มาหั่นอีกแนวหนึ่งนะครับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเฟรนช์ฟรายนะครับทุกคน นี่เลยครับเป็นชิ้นยาวๆเล็กๆแบบนี้แล้วนะครับเล็กมากก็ไม่ดีนะครับเวลาไปทอดมันจะอ่อนนะครับประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าเวลาเลือกเห็ดนะครับให้เลือก เห็ดโตๆหน่อยก็ดีนะครับ เห็ดที่มันดอกใหญ่ๆอะครับมันจะทำง่ายเนี่ยครับทำง่ายมากนะครับ ถ้าเราเห็ดเล็กๆมามันจะทำแล้วมันจะเป็นเส้นไม่สวยนะครับ หลังจากที่เรา หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไปล้างน้ำนะครับทุกคน นี่เลยนะครับล้างน้ำให้สะอาดนะครับ พอล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยกขึ้นนะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ จับขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำนะล้างประมาณสัก2น้ำนะครับ 2-3 น้ำก็ได้นะครับให้มันสะอาดที่สุดนะครับ ก็เอาขึ้นจากน้ำนะครับแล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ นี่เลยครับ เห็ดออรินจิของเราที่หั่นเป็นเส้นๆแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการทำเลย ตอกไข่นะครับ แล้วแต่ใครชอบเยอะเนาะ ก็คิดว่าน่าจะพอเนาะ2ฟองน่าจะพอเนี่ยครับถาดหนึ่ง ตอกไข่ลงไปเลยแล้วก็ จัดการตีไข่ให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ต่อไปก็ รสดีนะครับ ไม่งงนะ รสดีเอามาโรยเห็ดเลยนะครับ โรยเห็ดไปเลยนะครับ ไม่ได้โรยที่ไข่นะครับ โรยที่เห็ดเลยนะครับ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะครับ รสดีนะครับ โรยพอประมาณเนาะ พอให้แบบว่า เอ้ย รสชาติมันจะนัวๆ อร่อยๆนะครับ โรยเยอะมันก็จะเค็มเนาะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มา ขั้นตอนนี้เลยนะครับ โรยนะครับ เทผงโกกิลงที่จานไว้เลยนะครับ เทลงที่จานเลยนะครับ ผงโกกิ ผงทอดกรอบโกกินะครับ ซองเล็กก็มีขาย ซองใหญ่มีขายนะครับ ผมใช้ซองเล็กเนาะ เนี่ยเลยครับ เทใส่จานเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เทเรียบร้อยแล้ว มาถึงขั้นตอนต่อไปกันเลย ต้องเตรียมกระทะแล้วนะครับ กระทะน้ำมันพืชนะครับ ผมเตรียมให้พร้อมเลย แล้วก็นำไปตั้ง ไฟเลยนะครับ เทน้ำมันลงไปครับ น้ำมันก็เทแบบว่าให้พอดีกับการทอดเนาะ ไม่เยอะมากไม่น้อยเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ เห็ดที่เราคลุกกับรสดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาจุ่มที่ไข่เลยนะครับ คลุกที่ไข่ก่อนเลยนะครับ คลุกที่ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาคลุกที่แป้งโกกิที่เราเทไว้ในจานนะครับเนี่ยครับ พลิกไปพลิกมานะครับ ให้แป้งมัน ทั่วๆหน่อยก็ดีนะครับ นี่เลยครับ อย่าให้หนาเกินไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็วางไว้ที่จานเลยนะครับ เนี่ยครับ ได้พอประมาณแล้วก็เตรียมตัวทอดเลยครับ ไฟอ่อนๆนะครับ ปานกลางเนาะ ไม่อ่อนไปไม่ จัด ไม่แรงไปนะครับ ประมาณกลางๆแล้วกันเนาะ เนี่ยครับ เทมันลงไปเลยนะครับ ก็เขี่ยๆให้มันอย่าให้มันติดกันแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาพลิกมันนะครับ เนี่ยครับ มันเริ่มจะสุกแล้วด้านนั้นก็มาพลิกมันหน่อยนะครับ หาอะไรมาคีบๆหน่อยก็ดีนะครับ จัดการพลิกมันเลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ถ้าแป้งมันเหลืองแบบออกส้มๆนิดๆแล้วอะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบแบบ กรอบๆก็ทอดให้กรอบๆไปเลยนะครับ ผมไม่เน้นกรอบมากนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเนาะ ผมเอาประมาณนี้นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับผม ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับผมชอบน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมเนาะ ผมก็จัดการน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมเลยนะครับหรือว่าถ้าใครชอบซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ จิ้มแทนเลยนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับผม
นี่เลยครับผมเห็ดออรินจิทอดหรือว่าเฟรนช์ฟรายเห็ดออรินจินะครับเราจะมาชิมกันเลยนะครับว่ามันอร่อยแค่ไหนกรอบแค่ไหนนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับหรือว่าใครชอบซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับเหงื่อแตกพรากๆเลยครับผมร้อนมาก มากินกันเลยนะครับนี่เลยครับเฟรนช์ฟรายเห็ดออรินจินะครับหรือว่าเห็ดออรินจิทอดนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยนะครับทุกคน อร่อยมากผมใช้น้ำจิ้มไก่นะครับใครชอบซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ตามสบายเลยนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยครับผมเอาไปทำกินได้นะครับอร่อยจริงๆ สำหรับคนกินเจก็ดีเลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเฟรนช์ฟรายเห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดออรินจิทอดชุบแป้งทอดนะครับผมน่าทานกันไหมล่ะครับ เอาไว้ทานเล่นก็ได้นะครับไว้ทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ อร่อยสุดๆเลยนะครับทำง่ายอร่อยด้วยเพื่อสุขภาพได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆเพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง iGang Story กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย